สวัสดีครับอยู่กับผมไตเติ้ลทีวีอีกแล้วนะครับผมเราจะมาเล่นเกม Monkey Shark Revolution นะ แล้วผมจะแนะนำฉลามทั้งหมดในเรื่องของผมก็คือนี่ ต้องเลยมันคือฉลามสีเขียวนะครับผม ต่อไปฉลามสีเงิน ไม่รู้ชื่อนะผมอ่านไม่ออก ฉลามหัวค้อนนะครับผม ฉลามเสือเปล่าผมอันนี้สีน้ำเงินหรือเปล่าวะ ฉลามขาวนั่นแหละผมคิดนะ ฉลามดึกดำบรรพ์เมกาโลดอนนะครับผมเออใช่ใช่มันคือเมกาโลดอน บิ๊กไดเดย์อะไรสักอย่างนะครับผม ไอเคนะผมไองามเคนะ นี่ผมเรียกว่าแมงกะพรุนก็ได้ฉลามแมงกะพรุน ปลาวาฬนะครับผมบูเวลก็ได้ผมเรียกบูเวล ไอเคเงี้ยนะผมไอเคป่ายักษ์นะครับผมนีโอ นี่คือเนสซี่นะผมเรียกว่าเนสซี่ ต่อไป ก็สนะผมไม่ต้องพูดอะไรมากเนสซี่นะครับผม ตอนนี้คือปีศาจยักษ์ใต้มหาสมุทร เฮดอะไรสักอย่างคักขึ้นนะครับผม แต่ว่าล่าสุดของเราผมเรียกว่า เอส ซี พี สามพันนะครับผมคือตอนนี้ผมว่าเพราะว่ามัน เอส ซี พี สามพันที่มีเขาด้วยชอบ ทำไมฉลามสายฟ้านะผมซื้อก่อน เนี่ยผมขอเก้าจะมีประมาณนี้ ซื้อยังไงเอาเย่ ฉลามน้ำแข็งครับผม เดี๋ยวมันสามารถพ่นน้ำแข็งได้ ซื้อก่อน ได้แล้วไม่จะโม่ ต่อไปฉลามหุ่นยนต์ผมหุ่นยนต์ไม่มีมากมันคือ robot shark นะครับผมบินได้บินได้บินได้ไปเงี้ยโคตรเจ๋งเลยนะ ฉลามแม็กนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ซื้อตอนนี้ทีเฮ้ยเงินซื้อ ฉลามแม็กมากนะผมสามารถพ่นไฟได้กับบินด้วยเหมือนกับเจ้าบูเวลเลย ไม่มีมากนะ อันนี้คืออะไรนะหน้าปืนเหรอถ้าจะไม่ผมเคยเล่นครั้งก่อนมันยิงปืนได้ด้วย ตัวนี้ก็ไม่ทำเลยเล่นได้อย่างเดียวเลย ฉลามออนเหมือนกัน ต่อไปโคตรนะผมฉลามพีนั่นเองนะผมโคตรตอนนี้เดี๋ยว ต่อไป คาเมนชาร์กใช่ปะ ผมเรียกคาเมนชาร์กตัวนี้เคยซื้อผมเหมือนกันนะ ถ้ามันกินถ้ามันกินฉลามพิเศษทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ก็จะกันได้โคตรโกง ต่อไป ชาร์กตัวชาร์กก็ได้เดี๋ยวผมซื้อก่อน ก็ทั้งหมดก็มีเพียงนี้เราแล้วก็เหมือนกับคนนะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะบ๊ายบาย